สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาด้วยเมนูลาบไก่นะคะ ทุกคนมีใส่เครื่องในนะคะ มีพริกทอด ผักก็มีแครอท มี ผักชีนะคะ บ้านเรานี่ไม่ต้องถามถึงเรื่องแพง แล้วก็หัวหอมช่วงนี้แพงมากเลยค่ะ มีผักกาดเขียว มีผักกาดขาว แล้วก็มีน้ำซุปนะคะ ที่สำคัญไม่ได้กินลาบไก่กับลาบหมูต้องมีข้าวเหนียวจ้า ไปเลยนะคะ ไปแซ่บๆด้วยกันเลยนะคะ อันดับอื่นบ้านไร่ขอชิมน้ำซุปก่อนนะคะเพื่อนๆ น้ำซุปมีพวงไข่มีอะไรด้วยนะคะทุกคนขออนุญาตวางไว้ตรงนี้เลย แซ่บ คือบ้านไร่ไม่ทำเผ็ดนะคะ เพราะว่า ทำให้คนอื่นทานด้วย บ้านไร่ก็เลยทอดแบบพริกแกงอย่างนี้เลย อยากเอาช้อนตักนี้นะ เอาช้อนตักนะคะทุกคน นี่ช้อนตักนี้ไปเลย พริกเผ็ดมาก นี่ค่ะ พวงไข่ แซ่บๆกันอย่างนี้ไปเลย เอาพริกเม็ด พริกเผ็ดมากเพื่อนๆ พริกเผ็ดจริงๆ มีสายชอบโทรเข้าเวลาทำวิดีโอ พริกเผ็ดเพื่อนๆ มีคนพยายามจะโทรเข้าก็ ไข่แน่นๆ นี่ รส นี่เลยเพื่อนๆห่ออย่างนี้เลย ห่อเหมือนทำเมี่ยงเลยเพื่อนๆ นี่ พริกเผ็ด มีคนพยายามจะโทรเข้า สงสัยมีธุระด่วนหรือเปล่า อร่อยเพื่อนๆ แต่ติดขัดตรงมีคนนี้จะพยายามจะโทรเข้าเนี่ย ก็เลยจะได้จบวิดีโอแล้วเนี่ย คำสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ กำลังอร่อย มีคนจะพยายามโทรเข้าค่ะเพื่อนๆ สงสัยมีธุระ เพื่อนๆคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าบ้านไร่จะทานอะไร มาดูกันนะคะทุกคน ทานไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะ รักและเอ็นดูบ้านไร่ด้วยนะคะทุกคน